ใส่ยอดเงินโฆษณานะคะห้าร้อยบาทต่อวันในหน้าแคมเปญแต่ว่ามีชุดโฆษณาอยู่สิบชุดจะต้องจ่ายเงินกี่บาท สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจินก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะที่ถามจินเข้ามานะว่ายิงโฆษณาหรือว่าสร้างโฆษณานะคะแล้วเขาใส่เงินที่หน้าแคมเปญค่ะว่าแคมเปญนี้จะให้ตัดที่ห้าร้อยบาทต่อวันแต่ว่าเขาสร้างชุดโฆษณาเพิ่มในแคมเปญนะคะอีกสิบชุดเนี่ยเขาจะต้องจ่ายค่าโฆษณาเท่าไหร่คือในโครงสร้างของ Facebook นะคะก็จะมีในส่วนของแคมเปญชุดโฆษณาและชิ้นงานโฆษณานะคะเป็นสามชั้นด้วยกันในกรณีนี้นะคะที่เพื่อนเราถามเข้ามาเนี่ยคือการใส่เงินที่ข้างบนสุดที่ตัวแคมเปญนะคะใส่ที่ห้าร้อยบาทฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเขาจะสร้างกี่ชุดโฆษณาภายใต้แคมเปญเดียวกันเนี่ยงบก็จะตัดที่ห้าร้อยบาทต่อวันเท่านั้นค่ะแต่ว่าถ้าใครนะคะสร้างอีกหลายๆแคมเปญเนี่ยยอดเงินก็จะทวีคูณขึ้นไปตามจำนวนแคมเปญที่เราสร้างนะคะฉะนั้นเนี่ยศึกษาโครงสร้างของโฆษณาดีๆนะคะจินมีคลิปไว้ให้แล้วถ้าใครอยากศึกษาเพิ่มเติมก็ลองไปดูคลิปในช่อง YouTube ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ